ครอบถังโหนกนะครับอกสนามนะครับ แล้วก็ครอบสลิงอาร์มนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวต่อเนื่องนะครับ คือไปแต่ง สติกเกอร์มานะครับ เป็นสติกเกอร์ตรงรุ่นของ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะฮะ
Así que dale pom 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 pom, ponle fuego a mi sazón, son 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 son. Toca el piso con mi bom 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 bom. Espero tu call, vete, dame el gol. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ชายหาดพัทยานะครับวันนี้จะมารีวิวเจ้า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับของ ช่างศักดิ์นะครับ เป็นน้องเขยผมเองนะครับ ก็ จากที่เคยใส่ ครอบถังโหนกนะครับ อกสนามนะครับ แล้วก็ครอบสลิงอาร์มนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวต่อเนื่องนะครับ คือไปแต่ง สติกเกอร์มานะครับ เป็นสติกเกอร์ตรงรุ่นของ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะฮะ นี่สั่งมาติดเองนะเพื่อนๆแล้วก็ วันนี้เราอยู่กันที่ ชายหาดพัทยานะฮะ นี่ ตรงนี้ ไม่ต้องดราม่านะครับ ตัวนี้ผมเข็นขึ้นมานะครับ ไม่ได้ขี่นะฮะแล้วก็นี่นะปากซอย ทางเข้าแมคโดนัลล์พัทยานะฮะแล้วก็ อันนี้ผมเข็นขึ้นมานะฮะแล้วก็จะมีชาวต่างชาติเข้ามาดูนะฮะไม่ได้ขี่นะครับ ไม่ได้ขับนะครับวันนี้ผมเข็นขึ้นมารีวิวโดยเฉพาะเลยนะครับ อยู่ใกล้ถนนนี่เองนะฮะวันนี้ มารีวิวเพิ่มเติมให้นะครับสติกเกอร์ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวใหม่ตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะครับ อะไหล่แต่งตัวนี้แต่ก่อนไปซื้อมานะฮะ แสนสองเป็นสติกเกอร์ยักษ์เขียวน้อยนะครับ วันนี้เปลี่ยนสติกเกอร์แล้ว อะไหล่แต่งคันนี้ก็จะมี ชิวโหนกนะครับ สติกเกอร์ อ่าปาก ram air ลาย Kevlar นะครับ แล้วก็ winglet ลาย Kevlar นะครับ แล้วก็เด่นๆเลยก็จะเป็น ถังโหนกสนามนะครับ ถังโหนกสนามคาร์บอน ตรงรุ่น แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ใส่เข้าไปแบบอวบๆบิ่มๆกันเลยนะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้จะเป็น อกสนามนะครับ ตรงรุ่นเป็นอกเต็มใบนะครับ ไม่ใช่อกสวมนะครับ อกเต็มใบ นี่ อกเต็มใบเลย ถอดอกเดิมออก นี่ครับเต็มใบยาวมาถึงนี่เลยนะครับถอดอกเดิมออกแล้วก็ใส่อกใหม่เต็มใบเข้าไปนี่ แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นครอบสลิงอาร์ม แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ พร้อมบังโคลนหลังซับบังโคลนนะครับทรง แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับทรง แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับนี่ นะครับครอบสลิงอาร์มดูดุเต็มเต็มนะครับพิมพ์นี่มีชาวต่างชาติเข้ามาชมด้วยฮัลโหล อ่า นี่ครับ ตัวนี้ผมเอามารีวิวบนฟุตบาทนะครับ ไม่ได้ขี่นะครับ มันมีทางให้ขึ้นเป็นทางเดินนั่นแหละแต่ผมเข็นขึ้นมาเพราะว่าบนถนนมันมีคนเยอะนะครับ แล้วก็ผมเอาขึ้นมาบนฟุตบาท นะครับ มีชาวต่างชาติฝรั่ง นะครับนี่ ใส่สติกเกอร์เข้าไปก็ดูลงตัวนะครับแล้ววันนี้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้รถรถเจ้าของเก่าล้มมา ล้มมาถึงกับขาหักเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่นับว่าล้มหรอกก็ขี่ไปชนกับกับ barrier นะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการล้มใหม่ซึ่งเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะฮะเป็นอลูมิเนียมหมดเลยไม่มีซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็นยางนะครับ แต่นี่เป็นของแต่งอินโดนะครับใหญ่ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่แล้วก็เป็นอลูมิเนียมหมดเลยแล้วก็ได้สีดำมานะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็น ตัวต่อพักเท้านะครับของ Magnum Racing Shop ซึ่งตอนนี้เพจ Magnum Racing Shop โดน แขกปากีสถานแฮ็กไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพจ Magnum Racing Shop แล้วก็เพจช่อง Bigbike Story โดนแฮ็กเรียบร้อยนะครับ ไม่เหลือเลยเพจผมนี่ครับวันนี้สติกเกอร์กันฝาถังเรามาดูไมค์นะครับ นี่ ตัว เรือนไมค์อยู่ที่ หมื่นแปดพัน โลนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงห้าสิบแปดนาทีก็เทียบเป็นหกโมงแล้วกันตอนนี้เปิด อ่าโหมด F ไว้นะครับ Traction สามนะครับ น้ำมันเหลือน้อยอันนี้ต้องรีวิวไหม <laughs> นี่ ซื้อมาแสนสองนะครับคันนี้ก็เอามาแต่งอกถังครอบสวยงามแล้วก็สติกเกอร์เพิ่มนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบคันนะครับดู อกเต็มใบ ดูครอบสวยงาม ZX หก ไฟท้าย JPA ไฟเลี้ยวในตัวแท้นะครับ ของ Magnum Racing Shop นะครับแล้วก็ อกสนามเต็มใบคาร์บอนนะครับ นี่ ประมาณนี้นะเพื่อนก็ฝากด้วยนะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ